แล้ว ไปด่าเลยพี่โป้ง ปุยโย
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เอ้ยตำรวจโอ้โห
เอามันดิเอามันเอามันเลย
พอพอพอ โยนยกมือขึ้นไอ้หัวทองยกมือขึ้น
เฮ้ย
ขึ้นว้าวขึ้นว้าว
เจ้าหน้าที่ดอนนี่วะ
ถอดเสื้อผ้าให้หมด
แก้ผ้าเว้ย
แก้ผ้านี่เลย
โดนเซ็ตหย่อแน่
โอ้ยในตัวจริงแล้วเว้ยเป็นไง
ถอดเก่งเลยถอดเก่งเลย
จ้องจะเล่นลืออยู่
เฮ้ยเดี๋ยวถอดไอ้บ็อกเซอร์แกออกด้วยสิ
โอ้
เฮ้ยถอดดิวะ
ไม่ก็พวกเรา
ถอดเว้ยถอดเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ลองเพื่อนมันมาแล้วเว้ย
ในคุกอะก็คือคนในคุกเท่านั้นแหละเว้ยไอ้โพลิซีฮะ
เจ้าหน้าที่ดอนทำไมมาอยู่ในคุกนี้เล่าวะโถวะ
เฮ้ยอยู่ถอดแล้วเว้ย
เจ้าหน้าที่ดอน
ใจเย็นฉันขอคุย
โอ้ยของหลวงแบบนี้ของหลวง
เจ้าหน้าที่ดอนทำไมจู่คาร์บอนอย่างนั้นวะโถ่เว้ย
ฉันบอกเลย ถ้านายจะทำให้พวกฉันกรีดร้องกรีดได้เลยเพราะฉันไม่กรีดร้องแน่เว้ยฉันบอกเลย
โอเคโอเค
พร้อมแล้ว
โอเค
แค่มานานแล้ว
เนี่ยแกตกรอบ
หนู ตื่นยัง
หนูอะไรวะชิขาย
เดี๋ยวนี่เอง
เขาอุตส่าห์ช่วยเดี๋ยว มันไม่เกิดนะ อันนี้มี
ขึ้นมาอยากนอนเหลือไงฮะเดี๋ยว
ทำร้ายเจ้าหน้าที่เป็น30 เดือน
โอ้สะดุกล้มเมื่อกี้มีใครก็
สะดุดแม่
ส่ง คิวอะไรคิวอะไรอ่ะดอน
1 2 3
เกมว่ากรีดร้องแน่นอนอามิโก้ควักต้นออกมาให้หมดทุกคนเลย
มาผู้คุมมาผู้คุมมา
เอาผู้คุม
โอ้ยได้
โอ้โหไปเอา
โอ้
เอาเจ้าหน้าที่มาแต่เรา
โอ้ยเว้ย ฉัน เอาโลเว้ย ไอ้ปืนช็อต
มาเลยเฮีย ปล่อยเลย
เจอแล้ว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 
เอออย่าทำว่า
เฮ้ยวิ่งไปไหน เดี๋ยวกระทืบแน่
เอากระทืบว่าทำไมชิคาย
เว้ยมันจะตำรวจยิงแน่ กัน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 
เออ
นอนแอบอยู่ในพุ่มมานอนแอบอยู่ในยาคลานเกี่ยวเหนียวยาคลาน
ไอ้วิ่งแล้ว
แข่งมานังแล้วแข่งมานังแล้วแข่งมานังแล้วเว้ยเงย แข่งมานังแล้วแข่งมานังแล้ว
แมวมัน
เว้ยเงย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ